ย่อออ่างที่แบบว่าแอบจิ้นถั่วดำกับนักแสดงหนุ่มสอเสือ
หลายคนคิดว่าเป็นเรา
คนก็เลยพุ่งเป้ามาที่เรา
พุ่งเป้ามาที่ผม คือรู้ข่าวแล้วแต่ว่าไม่ใช่ผมครับผมไม่ใช่ครับ
ครั้งแรกที่รู้นี่คือเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกรู้ไม่ได้รู้สึกอะไรฮะเพราะว่า มันไม่ใช่ความจริงอยู่แล้วอะครับแล้วก็ก็เลยไม่รู้สึกอะไรแต่พอ พอแบบ วันต่อมา ผู้จัดการโทรมาบอกเริ่มเริ่มคนเริ่มเริ่มเป็นข่าวใหญ่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันแปลกอะมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันเป็นได้ยังไงแล้วพอพี่สาวผมเนี่ยส่งแบบ crop รูปอะไรอย่างเงี้ยเป็นของเป็นเป็นคอมเมนต์ของแฟนคลับที่ดูซีรีส์ผมอยู่นะครับส่งมาแล้วบอกว่าเฮ้ยเริ่มไม่ไม่อินอะไรอย่างเงี้ยกลัวไม่อินกับ character ในซีรีส์ที่ผมเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเริ่มมีผลกระทบต่อเราแล้ว ต้องออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะนะครับ
ส่วนตัวเรารู้จักกับพี่นักแสดงสอเสือคนนั้นไหมคะไอ
สอเสือคนคนไหนครับ
คนที่เป็น
สวิตอะเป็นข่าว
สสวิตอืม
ใครนะครับ
สวีท
สวิป ไม่รู้จักครับไม่เคยไม่เคยเจอด้วยครับ
มีการไปขุดภาพว่าต่างคนต่างก็ไปเกาหลีมาด้วยกันอะไรอย่างงี้
เอ้ยไม่มีพี่ไม่มีครับไม่มีไม่เคยไม่เคยไปผมยังไม่เคยเจอตัวจริงด้วยซ้ำครับ
จริงๆไปเกาหลีล่าสุดเมื่อไหร่อะไร
ล่าสุดคือไปถ่ายมิวสิกวิดีโอครับแค่สามวันเองครับผมช่วงน่าจะ ปีก่อนครับ แต่ไม่ไม่ไม่มีนะครับ
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรทั้งนั้น
ใช่ครับไม่ไม่รู้จักเป็นการส่วน
พอเข้าวงการมาก็เจอข่าวออกมาสกัดดาวรุ่งเลยนอยไหมคะ
จริงๆแล้วส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้นอยนะครับแต่ว่ากลัวแค่ว่ามันจะมีผลต่อต่ออย่างอย่างเช่นแฟนคลับที่ดูซีรีส์ผมอยู่แล้วเขาอินกับตัวละครที่ผมเล่นอยู่แล้วเขาไม่เห็นข่าวแบบนี้เขาจะไม่อินอะไรเงี้ยกลัวทางด้านนี้มากกว่าซึ่งก็อยากจะบอกทางแฟนคลับว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกกับซีรีส์ต่อไปครับผม
กระทบกับเราเยอะไหมคะ
ตัวผมเองผมไม่รู้สึกอะไรฮะกลัวแค่ว่ากระทบต่อซีรีส์ครับ
เรามีการเช็กไหมคะ เช็กข่าวไหม ใครปล่อย หรืออะไรยังไง
ไม่มีเลยครับแค่ทางผู้จัดการก็คอยบอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับให้เรา พอจะรู้บ้างว่าเป็นใครมายังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใน
ซึ่งมันก็ไม่มีมูลอยู่แล้วครับ
ในส่วนของครอบครัวเราล่ะคะ เป็นยังไงบ้างข่าว
ครอบครัวเราตอนเนี้ย <laughs> ก็ พี่สาวผมมารู้แล้วแล้วไม่รู้ว่าทางคุณพ่อคุณแม่รู้หรือยังอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้คงไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงแล้วคนที่รู้จักผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้จักกันหมดอยู่แล้วก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่ที่ในข่าวบอกอยู่แล้วครับ
พอมีข่าว
เป็นผู้ชายยืนยัน
ยืนยืนยันหน่อยแมนไหมแมนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ยืนยันว่าแม่นะคะ
อ่ะพี่ว่าไงอ่ะ
ให้มอง
<laughs>
มองตรงมองตรง
ก็ไม่มี
ครับยืนยันครับผม
ยืนยันว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผู้ชายครับ
เอ่อ ชอบกินของหวานแบบถั่วดำอย่างงี้ไหมคะ
อืม ไม่ไม่
ไม่
ไม่ครับไม่ครับแต่คือแต่คืออย่างอย่าง แอล จี บี ที อย่างเงี้ยนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้รังเกียจเพราะว่าจริงๆผมรู้สึกว่า คนเรารักกันนะครับเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่ ฐานะทางสังคมเท่าไหร่มันรักกันมันไม่มีผลอยู่แล้วครับ
ออกมายืนยันแบบนี้กลัวไหมคะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะโดนขุดคุ้ยออกมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวสาว
ไม่ไม่กลัวครับเพราะว่ามันไม่มีมูลนะครับมันก็ขุดไม่ได้อย่างอย่างตอนนี้ก็คือไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าเออเราเราเราเป็นอย่างที่คนในข่าวตัวอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยผมผมเป็นเหยื่อครับสู้ตัวเองเป็นเหยื่อมากกว่าครับ
ๆกลัวสาวๆหายไหมคะไอซ์พอข่าวนี้ออกมา
ถ้าเป็นคนที่รู้จักผมคงไม่อะครับแต่ว่าก็มีผลคือจริงๆอย่างที่บอกว่ามีผลต่อเรื่องเรื่องงานมากกว่าเรื่องของซีรีส์เขากำลังอินอยู่อะครับแล้วอยู่ดีพอมีข่าวแบบนี้มาแล้วมันไม่ใช่ข่าวที่เป็นเรื่องจริงด้วยมันกลายเป็นผลกระทบที่แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีกับต่อเซลล์ซีรีส์แก๊สโซฮักครับ
แล้วสเปค
สงสัยไหมคะในตัวเรา
แฟนคลับถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆที่ที่ติดตามผมจริงก็คือจะไม่สงสัยเลยครับ
มองตรง
โอเค
ฝากด้วยนะครับ
ค่ะไอซ์ค่ะขอ